ไม่ได้เจอกันปีครึ่งนะคะ มันก็เครียดไปกันใหญ่ใช่ไหม นั่นแหละ พอหมดโควิดใช่ไหม พอหมดโควิด เราก็ แฟนก็ เศรษฐกิจบางอย่างมันก็ดีขึ้นนะ หมายถึงร้านค้ากิจการอะไรมันก็สามารถเปิดกิจการได้ใช่ไหม แต่ร้านแฟนมันเป็นร้านผลไม้ ที่มันไม่ใช่สิ่งจำเป็นนะคะ ไม่ใช่สิ่งจำเป็นเลยนะคะ เพราะว่าคนฟินแลนด์นะ เวลาเขาจะซื้อของกินของใช้เขาก็ไปซื้อที่ห้างใช่ไหม ไอ้กิจการเล็กๆอ่ะ มันไม่สามารถสู้กิจการห้างร้านใหญ่ๆ ได้หรอก ก็เหมือนประเทศไทยก็เหมือนกัน ใครก็ชอบไปเดินที่ห้างไปช้อปปิ้งที่ห้างได้ของถูก ได้ของถูกได้ตากแอร์เย็นๆ ฟินแลนด์ก็เหมือนกัน เจ้าของธุรกิจรายย่อยเจ้าของธุรกิจรายย่อยไม่สามารถสู้ห้างใหญ่ๆได้ เพราะว่าห้างใหญ่ๆเขามีทุนเขามีเงินนะคะ เขาก็ไปกว้านซื้อผลไม้สตรอเบอรี่มาขายที่ห้างมาขายที่ห้าง ขายทุกอย่างภายในห้างไอเจ้าของกิจการเล็กๆก็ขายไม่ออกแน่นอนใครก็จะไป ใครก็ชอบไปซื้อร้านห้างใหญ่ๆที่มีแอร์เย็นๆใช่ไหม แถมได้ราคาถูกด้วยอะไรประมาณนี้นะอันนี้ ทุกคนก็รู้ดีไอ้การผูกขาดตลาดผูกขาดสินค้าเนี่ย มันเกิดขึ้นทุกที่ทั่วโลกนะคะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ มันไม่ใช่สิ่ง มันไม่ใช่สิ่งปกติมันไม่ใช่สิ่งดีนะคะคนรวยก็รวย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 ยิ่งขึ้น แต่คนจนก็จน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 ลงเพราะว่า ไม่ว่าเราพยายามจะค้าขายอะไร ก็โดนกดราคาก็โดนเจ้าใหญ่ เหมาซื้อกว้านซื้อกดราคานู่นนี่นั่นนั่นแหละ ก็เลยกลายเป็นเปิดร้านไม่ได้ต่อให้หมดโควิดแล้วก็เปิดร้านไม่ได้นะ สรุป จนปัจจุบันก็ไม่ได้ค้าขายไม่ได้ค้าขายเพราะว่าคิดว่า ตลาดมันเปิดได้นะคะเปิดร้านได้ก็จริงแต่ปัญหาคือมันไม่มีคนซื้อ ร้านเล็กๆเนี่ย เราก็ไปสำรวจตลาดนะว่าเราจะไปขายตรงไหนดีอะไรเงี้ย ไปสำรวจตลาด แต่ดูแล้วตลาดประเทศฟินแลนด์ก็รู้ๆกันอยู่นะประเทศฟินแลนด์มี ประชากรไม่น่าเกิน6 ล้านคนนะ ประมาณนี้นะ ประชากรน้อยมากแล้วก็ภาษีก็แพงแล้วก็การค้าขายตลาดนัดประเทศฟินแลนด์มันเป็นอะไรที่เงียบมากซบเซามากนะคะท่านผู้ชม ไปเทียบกับประเทศเราไม่ได้ ไปเทียบกับประเทศไทยไม่ได้เพราะว่าประเทศไทยมีประชากรเกือบ70 ล้านคนนะคะท่านผู้ชมไม่ว่าจะตลาดนัดตรงไหนก็มีก็จะมีคนไปซื้อใช้จ่ายซื้อของนะคะแต่ตลาดนัดฟินแลนด์นี่ ซบเซามากนะคะคนน้อยคนเงียบนะ ก็เลยคิดว่าต่อให้เราเปิดไปก็ขายไม่ได้ก็เลยไม่เปิดนะคะกลัวขาดทุนนะคะไอ้คนรวยๆเขาอะเขาเปิดไปเขาขายได้ไม่ได้เขาก็อยู่ได้เพราะว่าเขารวยแต่สำหรับเราเนี่ย เราเป็นคนไม่รวย จะเปิดร้านอะไรทีจะลงทุนอะไรทีต้องคิดแล้วคิดอีกว่ามันจะคุ้มทุนไหมมันจะขาดทุนไหมนะคะ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่า มันเปิดแล้วมันจะขาดทุนแน่นอนเราก็ไม่เปิดนะคะก็เลย ไม่เปิดร้านก็เลยไม่มีรายได้ก็เครียดหนักไปกันใหญ่เลยทีนี้ นั่นแหละแล้วทีนี้พอแฟน เข้ารักษาตัวผ่าตัดสมองใช่ไหม เราก็ ไปแจ้งหมอว่าเนี่ยเขาล้มอุบัติเหตุ หัวฟาดก็เลยผ่าตัดสมองเพราะว่ามีเลือดคั่งในสมองแล้วทีเนี้ย เราก็ บอกหมอว่าเนี่ยเขามีอาการ ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วยเขาเคยรักษาที่ประเทศไทยก็อยากให้เขาได้รักษาต่อเนื่องนะคะเขาจะได้มีอาการดีขึ้นใช่ไหมเราก็บอกหมอที่ประเทศฟินแลนด์ว่าให้เขารับการรักษาต่อเนื่อง ปัจจุบันนี้นะคะ เขาเข้ารับการรักษา กับจิตแพทย์นะคะทุกเดือนนะคะต้องไปหาจิตแพทย์ทุกเดือนเพื่อรับการรักษาอาการเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็อาการไบโพล่านะคะอาการเครียดอาการนอนไม่หลับเนี่ย หมอก็ให้ยามากินนะคะ ก็ดีขึ้นอาการดีขึ้นเยอะมากนะคะ อาการดีขึ้นเยอะมากแล้วก็ น้อยมากที่จะมีอารมณ์ฉุนเฉียวนะคะ แสดงว่าอาการดีนะคะอาการดีเพราะว่าได้รับการรักษาต่อเนื่องนะคะ อยู่ประเทศฟินแลนด์นะคะต้องไปหาหมอทุกเดือนนะหมอจิตแพทย์อ่ะแล้วหมอ เขาก็เก่งอะเนาะหมอฟินแลนด์ก็เก่งนะ ได้รับการรักษาต่อเนื่องได้คุยกับจิตแพทย์ต่อเนื่องทุกเดือนนะคะท่านผู้ชมอาการก็ดีขึ้น อาการดีขึ้นมากนะคะ ก็จะนานๆครั้งก็จะ อารมณ์ขึ้น นานๆทีนานๆทีไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ เขาจะไม่ค่อยโมโหแหละเมื่อก่อนเขาจะโมโหบ่อยโมโหหงุดหงิดไม่ได้ดังใจใช่ไหมล่ะทุกคนก็ เวลามีเรื่องเครียดๆใช่ไหมจะโมโหหงุดหงิดไม่ได้ดังใจก็จะ อารมณ์เสีย ระบายอารมณ์อะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยตอนเนี้ยมาอยู่ฟินแลนด์ด้วยกันปีหนึ่งละ ปีหนึ่งละ1 ปีเต็มนะคะที่มาอยู่ประเทศฟินแลนด์ด้วยกันหลังจากมีโควิดนะ ก็อาการดีขึ้นมากนะคะ อาการดีขึ้นไม่ทะเลาะกัน อารมณ์ไม่ฉุนเฉียว ไม่หงุดหงิด นอนหลับสนิทอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะอาการดีขึ้นมากทุกคน บางคนอาจจะมี บางคนไม่รู้ว่าตัวเองป่วยเป็นโรคซึมเศร้า อาจจะมีอาการเครียดเครียดแล้วมันวางไม่ลงมันปลงไม่ลงมัน ถ้ามีอาการนี้นะถ้าใครมีอาการแบบนี้ให้คุณไปหาจิตแพทย์ได้เลยนะคะ ไปปรึกษาเขา ไปปรึกษาเขาแล้วเขาจะแนะนำแนวทางว่าเราป่วยมากป่วยน้อยป่วยแค่ไหนอะไรหรือ ถ้าใครมีญาตินะคะญาติที่มีอาการแบบเนี้ยอาการเครียดอาการหงุดหงิดโวยวายอาการแบบ เอาแต่ใจอาการที่แบบไม่เหมือนคนปกติแน่นอน เราจะสามารถรู้สึกได้นะคะว่าเขาปกติหรือไม่ปกติถ้าคนปกติจะไม่อะไรงี่เง่าอะไรขนาดนั้นใช่ไหม ถ้าคนป่วยเนี่ยมันจะค่อนข้างจะงี่เง่าเอาแต่ใจแล้วก็ อันนี้ต้องแยกให้ออกนะว่ามันเป็นที่นิสัยหรือว่าเป็นที่เขาป่วยจริงๆอันนี้ ต้องพาไปหาจิตแพทย์นะคะการไปหาจิตแพทย์ไม่ได้หมายถึงว่าเราเป็นบ้านะคะ หมอเขาจะวินิจฉัยเอาเองว่าเราอาการขั้นไหน ได้รับการรักษาเราก็จะดีขึ้น เราก็จะดีขึ้นแต่ถ้าบางคนเนี่ยไม่รู้ตัว บางคนก็แย่ลงแย่ลงถึงขั้นฆ่าตัวตายก็มีเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ก็ เราก็ดีใจนะดีใจที่แฟนแบบไปหาจิตแพทย์ทุกเดือนทุกเดือนแล้วก็กินยาตามที่หมอสั่งทุกเดือนนะคะ กินยาตามที่หมอสั่งทุกวันนะคะ อาการดีขึ้นนะคะไม่มีอารมณ์ฉุนเฉียวไม่มีแบบชวนทะเลาะอ่ะใช่ไหม แสดงว่าเขามาถูกทางนะมาถูกทาง อาการดีขึ้นนะคะ ปัญหาครอบครัวก็ไม่มีเพราะว่า เนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยปกติอะ เวลาอาการกำเริบเขาก็จะชวนทะเลาะใช่ไหมชวนทะเลาะหงุดหงิดไงหงุดหงิดไม่รู้จะทำยังไงอะไรยังไงไง อาการซึมเศร้าหงุดหงิดอารมณ์เสียอะไรเงี้ย แต่พอเขาไปหาหมอไปหาจิตแพทย์ทุกเดือนทุกเดือนกินยาทุกวันอาการดีขึ้นไม่มีละ หงุดหงิดอารมณ์เสีย นั่นแหละ ทุกคนก็ ถ้าคุณรู้สึกว่าเศร้ารู้สึกว่าเครียดนะคะคุณสามารถไปปรึกษาจิตแพทย์ได้นะคะเขาจะรักษาตามอาการเนาะ อย่าคิดว่าโอ๊ย มีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละที่จะไปหาจิตแพทย์อะไรเงี้ยอย่าไปคิดในแง่ลบแบบนั้นนะคะ คนเราทุกคนน่ะมันมีเรื่องเครียดกันทุกคนนั่นแหละใช่ไหมถ้าเราเครียดเราก็ต้องรักษานะคะรักษาไปหาหมอนะคะ ถ้าเราไม่รักษามันก็จะอาการแย่ลงแย่ลงอาการหนักแล้วก็ทำให้เกิดปัญหา ครอบครัวนะหมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้เป็นคนโสดนะถ้าเรามีลูกมีพ่อมีแม่อะไรคนที่อยู่ใกล้ชิดน่ะเขาก็จะทำให้คนที่อยู่ใกล้ชิดเราอ่ะอึดอัดรำคาญ เข้าหน้ากันไม่ติดเพราะว่า แน่นอนเราไประบายใส่คนอื่นไม่ได้หรอกแต่เราต้องระบายใส่คนใกล้ชิดนี่แหละไม่ว่าจะเป็นแฟนพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรเงี้ยใช่ไหม นั่นแหละทุกคน ก็อยากให้ทุกคนนะคะไปลองปรึกษาจิตแพทย์ดูนะคะเพื่ออาการจะดีขึ้นนะคะโรคซึมเศร้านี่ บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นโรคที่เรียกร้องความสนใจหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแสดงหรือเปล่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวพาไปหาหมอก็จะรู้เองว่าเขาแสดงหรือเขาเรียกร้องความสนใจหรือว่าเขาป่วยจริงหรือว่าเขาเป็นนิสัยกันแน่อะไรแบบเนี้ย ถ้าเขาไม่ได้ป่วยแต่ว่าเขาเป็นนิสัยแบบนี้เอง อันนี้ก็รักษาไม่หายเนาะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นนิสัยมันเป็นสันดานนะ แต่ว่าถ้าคนป่วยนี่ เดี๋ยวไปหาจิตแพทย์เดี๋ยวเขาก็บอกเองแหละว่าป่วยจริงหรือว่า acting นะคะ ป่วยจริงหรือว่าเรียกร้องความสนใจหรือว่านิสัยเสียเองอะไรเงี้ย ไปหาหมอจิตแพทย์เขาจะดูออกนะคะว่าคนนี้เขาป่วยหรือว่าเขาเรียกร้องความสนใจหรือว่าเขา acting นะคะท่านผู้ชมมันก็จะมีหลายอาการเนาะ มีหลายอาการแล้วก็แล้วแต่ว่า ใครจะเป็นหนักเป็นเบานะคะท่านผู้ชมก็ สำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้ คุยกันต่อนะคะในตอนต่อไปนะคะ สำหรับชีวิตเมียฝรั่งตัวเล็กๆคนหนึ่งดำๆคนหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ก็ เมื่อ ตัดสินใจที่จะมาคบกันแล้วเนาะ ไม่ว่าจะ มีความสุขก็สุขร่วมกันนะคะมีความทุกข์ก็ ไม่หนีปัญหาเนาะ มีความสุขมีความทุกข์ก็ทุกข์ร่วมกันนะคะช่วยกันแก้ปัญหานะคะ ก็ บางคนก็อาจจะไม่ทน ไม่ทนหรอก ฉันเหนื่อย ฉันไม่ชอบคนอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวอะไรแบบเนี้ย ไปหาผัวใหม่ดีกว่า ก็อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะคะ แต่ละคนมีความคิดไม่เหมือนกัน ก็เคารพสิทธิส่วนบุคคล เคารพการตัดสินใจของแต่ละคนนะคะ ก็ไว้เจอกันตอนต่อไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบก็ให้ทิปนะคะ มีปุ่มให้ทิปด้วยนะคะ ปุ่มขอบคุณนะคะ ของ YouTube นะคะ ท่านผู้ชม ปุ่มให้ทิปก็มีนะคะ ถ้าชอบก็ให้ทิปนะคะ หรือไม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาไว้เจอกันตอนต่อไปนะคะ บ๊ายบาย